ติก และระบบ Energy เพื่อทำการปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้เงื่อนไข ต้องใช้งบประมาณที่น้อยที่สุด และที่สำคัญคือต้องปลอดภัยนั่นเองครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าสำหรับน้องๆที่จะสามารถเรียนสาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องกล ได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเหนื่อยมาก น้องๆต้องมีพื้นฐานทางด้านคำนวณมาก พอสมควร เช่น คณิตศาสตร์ หรือฟิสิกส์ เป็นต้น สำหรับมหาวิทยาลัยที่ทำการเปิดการเรียนการสอนใน สาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องกล นั้นก็มีมากมายหลายแห่ง ทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐ และเอกชนน้องๆ สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดของหลักสูตรการเรียนการสอนของแต่ละแห่งได้เลยนะครับ ตามเว็บไซต์ของแต่ละสถาบันได้เลย สาขาอาชีพที่สาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องกล สามารถเข้าไปทำงานได้นั้น ก็สามารถทำได้ในเกือบทุกสายงานเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า โรงกลั่นน้ำมัน โรงแรม โรงพยาบาล การประปา โรงงานพลังงาน และอื่นๆอีกมากมาย หรือถ้าหากใครต้องการที่จะไปประกอบธุรกิจส่วนตัว ก็สามารถทำได้ อาจจะไปเปิดรับติดตั้งระบบแอร์ เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ รับติดตั้งระบบ หรืออื่นๆ เป็นต้น สำหรับเงินเดือนเริ่มต้นของสาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องกล ของน้องๆที่เรียนจบใหม่ๆ ที่ยังไม่มีประสบการณ์เลยเงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียวทั้งนี้ ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนด้วยนะครับ ในความคิดเห็นของผมเองสาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องกล เป็นหนึ่งในสาขาวิชาทางสายวิศวกรรมศาสตร์ที่หางานได้ง่ายสาขาหนึ่งเลยทีเดียว และยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอยู่เสมอ ยังไง ถ้าหากน้องๆสนใจก็ถือว่าเป็นสาขาที่ดีเลยทีเดียว ตั้งใจมุ่งมั่นสอบให้ได้กันทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ